Five Star Production ภูมิใจเสนอ I Remember รักกันแค่ One Day ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรแจ่มจรัส
ใครแจม
ตัวเองอะแจ่ม
อีกอย่างนะฉันไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จะยอมให้แฟนตัวเองไป
เออฮะแฟนเหรอ
เอางี้นะ
หืม
ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้งตามจีบฉันอีกรอบก็ได้
ฮะ
ทำเหมือนเราไม่รู้จักกันเข้ามาจีบฉันเลย
เออเออ อุ้ยคือผมผมผมจีบไม่เป็นเนอะไม่รู้จะจีบคุณยังไงด้วยไม่ได้ผลหรอก
แล้วก่อนนี้คุณจีบฉันสำเร็จได้ยังไง
ผม ผมพยายามไง
งั้นก็พยายามมากขึ้นเดี๋ยวเข้า
เออ
ฉันพร้อมให้จีบแล้ว
ก็ได้ พร้อมลุย อืม อืม เงอ อืมอืมกึมกึมด้วย
ช่วยจริงจังหน่อยได้ไหมคุณคือคนแปลกหน้าที่ปิ๊งฉันรู้ชื่อได้ไงอะ
คุณอาจจะไม่รู้จักผมแต่ว่าผมแอบ คอยเฝ้าดูคุณมานานมากแล้ว
มันฟังดูไม่ดีเลยนะ
ผมรู้ดีว่าผู้ชายอย่างผม เวลามองผู้หญิงสวยอย่างคุณ แม้แต่แค่แอบเหลือบตามองคุณคนอื่นก็คิดว่าเราเป็นพวกโรคจิตแล้ว แต่ ผมก็ไม่เคยคิดว่า ผมจะตกหลุมรักผู้หญิงแบบคุณ เคยมีอยู่ครั้ง แม่บอกผมว่า ถ้าผมจะหาแฟนสักคน ผมต้องหาคนที่หุ่นอวบๆหน่อยเพราะเป็นแม่พันธุ์ชั้นดี แล้วดูคุณสิคุณไม่เข้ามาตรฐานนั่นแน่
นี่ หมายความว่าไง
ฟังให้จบก่อนสิ ทุกครั้งที่ผมเห็นรอยยิ้มของคุณ หัวใจผม จะเริ่มเต้นเร็วมาก ผมเคยรู้สึกเสมอว่า ชีวิตของผมเนอะคงจะผ่านไปอย่างเรียบๆไม่มีอะไรน่าสนใจ ผมก็เลย ไม่ค่อยเข้าใจเลยว่า ทำไมคนมากมายถึงได้พยายามทำเรื่องน่าตื่นเต้น ที่มันเสี่ยงอันตราย ยอมเสี่ยงชีวิต ก่อนนี้ผมไม่เคยเข้าใจ คนที่ปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ แต่เพื่อเหตุผลอะไรบางอย่างแล้วพวกเขายินดีที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อสิ่งที่อาจจะไม่มีอะไรตอบแทนกลับมาเลย จนวันที่ผมได้พบคุณ ผมถึงรู้ว่าผมไม่ใช่ไม่กล้าเสี่ยง แต่ผมยังไม่พบเหตุผลที่จะเสี่ยงต่างหากล่ะ การที่ผมได้ชอบคุณ คือเรื่องเสี่ยงที่สุดที่ผมเคยทำในชีวิต แต่ผมอยากจะบอกกับคุณว่า คุณ คือยอดเขาเอเวอเรสต์ของผม
ไหนคุณบอกว่า คุณจีบผู้หญิงไม่เก่งไง